เราช่วยลุ้นไง
เข้ามาอีกเข้ามาอีกพี่
เรา
ลุ้นแล้ว
ลุ้นไง
ช่วยลุ้นกันอยู่ไง
ลุ้นแล้วลุ้นอีก
ไม่อาปากคืออะไรวะ
เออ
พี่พี่เลก็ขึ้น
เออ
เงี้ย
เออ อยู่เฉยไว้นิ่งๆไว้พี่ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่
ให้มันขยับขยับ เป๋าตังเป็นเหตุ
เข้ามาอีกพี่
เออคนละครึ่ง
แค่นั้นแหละ
มันต้องได้สิ
โอ้
เออได้
คนละครึ่งเอ้ยได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
เกินเวลาเอาใหม่
ไม่ได้ไม่ได้
เอามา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 ใจเย็นใจเย็น เอาแล้วเอาแล้วอ่าโอเคโอเคเอ้ยโอเค อย่าทำหน้าหล่อสิอย่าทำหน้าหล่อ ทำแบบขึงขังว่าเราอยากจะได้อะไรเงี้ย เออเออเออเข้ามาได้ไหม นึบงับ นึบงับได้ไหมนึบงับนึบงับเป๋าตังเป็นเหตุเป๋าตังเป็นเหตุเป็นไง
รับวันละสี่สิบ
อืด
นิ่งๆพี่
นิ่งนิ่งเฉยนิ่งเฉย
มันบอกว่าไม่ให้อ้าปาก
พี่ไม่ใช่ไม่พี่จะพูดไง เอาใหม่เอาใหม่ใหม่พี่เอาใหม่ใหม่
เอาไหนของมันวะ ไปไปไป อืด
อยู่เฉยๆก่อน
อืด ได้ไหม